If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ แอดยูฟ่าวันโกถ้าคุณคือคอกีฬานะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน สนใจแอดไลน์แอดยูฟ่าวันโกหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ กาเบรียลอักบาลฮอนะครับ เป็นอดีตดาวยิงของแอสตันวิลล่าครับ ก็วิจารณ์กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ว่าเขาขาดความเคารพต่อเพื่อนร่วมทีมนะครับ และก็ไม่มีน้ำใจนักกีฬาจากจังหวะที่ตัวรุกของอาร์เซนอลชูมือดีใจนะครับล่วงหน้าก่อนจะยิงประตูได้ในเกมที่ปืนใหญ่นะครับพลิกแซง สี่ต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ช่วงท้ายของทดเจ็บนะครับ เกมนี้วิลล่าได้เตะมุมขึ้นไปลุ้นนะครับหวังตีเสมอทั้งทีม แต่ไม่สำเร็จครับโดนเกมสวนกลับจากมาร์ติเนลลี่ทะลุเข้าไปแปใส่ประตูโล่งๆครับก่อนที่มาร์ติเนลลี่จะแปใส่ประตูโล่งๆนะครับเขาก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่นะครับชูมือฉลองล่วงหน้า ซึ่งทางอักบาลฮอนะครับเห็นแล้วไม่ชอบใจครับ ผมคิดว่าทีมปืนใหญ่โชว์ฟอร์มน่าประทับใจในครึ่งหลัง พวกเขาเล่นผิดฟอร์มไปในช่วงครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังพวกเขาต่อสู้อย่างทรหด อักบาลฮอกล่าวนะครับ ซาก้าเลี้ยงกินตัวผู้เล่นได้หลายคน ชาก้าและโอเดการ์ดก็หาพื้นที่ว่างได้ ทีมอาร์เซนอลสมควรเป็นผู้ชนะเกมนี้อย่างสิ้นเชิง ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่สนุกเป็นเกมแบบที่คุณต้องการเห็น ทั้งสองทีมเล่นเกมรุกโดยไม่มีใครอุด แอสตันวิลล่ามีโอกาสหลายครั้งเช่นกัน แต่มีส่วนหนึ่งของเกมนี้ที่ผมไม่ถูกใจเลย ผมไม่ชอบที่มาร์ติเนลลี่เฉลิมฉลองก่อนเขาส่งบอลตรงตาข่าย คุณก็รู้ว่าฟอร์มของมาร์ติเนลลี่นั้นห่วยแตกมาได้เดือนหนึ่งแล้ว และจังหวะนี้เขาดีใจก่อนที่จะทำประตูด้วยการแปจ่อๆ สิ่งที่มาร์ติเนลลี่ทำนั้นแสดงถึงการขาดความเคารพต่อเพื่อนร่วมทีม และดูไม่ค่อยมีน้ำใจนักกีฬามากนักข่าวต่อมานะครับ เชียเรอร์หนุนปืนแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับ อลันเชียเรอร์นะครับ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับ หนุนหลังอาร์เซนอลให้ไปถึงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับ ทีมของมิเกลอาร์เตต้ากลับมาคว้าชัยชนะในเกมล่าสุด เหนือแอสตันวิลล่าทำให้ทีมนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้ง หลังจากที่แมนซิตี้นะครับไปพลาดเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยมีคะแนนนำแค่สองคะแนนครับ แล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมด้วยกัน เมื่อถูกถามถึงทีมที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เชียเรอร์กล่าวในรายการ Match of the Day นะครับของทาง บี บี ซี ว่าผมรู้ว่าโทมัสปาเต้ได้รับบาดเจ็บในตอนนี้ แต่ถ้าอาร์เซนอลได้เขากลับมาและจากนั้นก็มีโชคในระหว่างนี้ไปจนจบซีซั่นด้วยการเก็บผู้เล่นตัวหลักเอาไว้ ผมคิดว่าพวกเขาสามารถเป็นแชมป์ได้ จากเกมในครึ่งหลังกับแอสตันวิลล่าอาร์เซนอลคู่ควรกับสามคะแนน แต่พวกเขาไม่เพียงพอได้ชัยชนะเท่านั้น พวกเขายังส่งข้อความไปถึงแมนซิตี้ด้วย บางครั้งคุณต้องหาทางชนะ และพวกเขาก็ทำแบบนั้นได้ในครึ่งหลัง เมื่อคุณมองย้อนกลับไปในเกมกับแมนซิตี้แพ้หนึ่งต่อสาม พวกเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่สองหนและโดนลงโทษ พวกเขาพลาดโอกาสสำคัญเช่นกัน และนั่นคือความแตกต่างระหว่างของสองทีมข่าวต่อมานะครับ สาลิกาดงก็จับตามองเทียนี่นะครับแบ็กซ้ายของปืนใหญ่ครับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับกำลังจับตามองสถานการณ์ของเคียแรนเทียนี่ครับแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของอาร์เซนอลฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับรายงานข่าวว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังมองหาแบ็กซ้ายหน้าใหม่เสริมทีมในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยเล็งเป้าไปที่เทียนี่ที่ซีซั่นนี้นะครับเสียตำแหน่งตัวจริงเกมลีกไปให้กับผู้มาใหม่อย่างโอเล็กซานเดอร์ซิเซนโกนะครับนิวคาสเซิลมองว่าเทียนี่เป็นตัวเลือกแบ็กซ้ายที่มีศักยภาพและเหมาะสมทางในเรื่องของเกมรับและก็เกมรุกนะครับอีกทางนะครับอายุอานามกำลังดี ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับสามารถเป็นอนาคตในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คในระยะยาวได้ครับ ซีซั่นนี้นะครับเทียนี่ได้ลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้นครับและลงสำรอง สิบสอง เกมเป็นตัวเลือกแรกในบอลถ้วยในยูโรปาลีกนะครับจึงมีความเป็นไปได้ครับที่แบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์นะครับอาจย้ายทีมตอนจบซีซั่นนี้ครับ ก่อนหน้านี้นะครับนิวคาสเซิลเพิ่งมีข่าวแสดงความสนใจแอนโทนีโรบินสันนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติสหรัฐอเมริกาของฟูแล่มแม้ทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับชุดปัจจุบันมีแดนเบิร์นเป็นแบ็กซ้ายตัวเลือกแรกนะครับแล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตเป็นตัวเลือกรองนะครับข่าวต่อมานะครับจอร์จินโญ่สร้างความแตกต่างบทสัมภาษณ์อาร์เตต้านะครับหลังเกมพลิกแซงชนะวิลล่าสุดมันนะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมบุกมาเอาชนะแอสตันวิลล่านะครับสี่ต่อสองในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคำถามแรกนะครับรูปเกมที่เกิดขึ้นอาร์เตต้าตอบว่ามันเหมือนกับการนั่งรถไฟเหาะและเต็มไปด้วยความรู้สึกในช่วงท้ายเกมผมคิดว่าเราแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ความยืดหยุ่นและคุณภาพบริบทของเกมนั้นเป็นเรื่องยากหลังจากผลงานในการเจอกับซิตี้และก็มีเวลาน้อยกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงและต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังตั้งแต่ ห้า นาทีแรกเรามีปัญหาบางอย่างในช่วงครึ่งเวลาแรกผลงานส่วนบุคคลของเราลดระดับลงไปและหยุดที่จะทำสิ่งง่ายๆให้ถูกต้องในช่วงพักครึ่งเราต้องยกระดับการเล่นส่วนบุคคลขึ้นมามองหน้าซึ่งกันและกันเราต้องทำมากกว่านี้ถ้าเราต้องการออกไปแล้วเอาชนะเรามีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งหรือสองอย่างแล้วเราก็ทำผลงานกันได้อย่างแข็งแกร่งแบบที่เราเคยทำได้ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ แอดยูฟ่าวันโกถ้าคุณคือคอกีฬานะครับเราคือครอบครัวเดียวกันสนใจแอดไลน์ แอดยูฟ่าวันโกหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับคำถามต่อมานะครับผลงานของจอร์จินโญ่อาร์เตต้าตอบว่าผมไม่คิดว่านั่นคือคุณภาพของเขากับการยิงไกล มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่ทำแบบนั้น คุณภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา คือทำให้เพื่อนร่วมทีมดูดีขึ้น ดีกว่าสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ เขาสร้างผลกระทบอย่างมากต่อเด็กๆ และหวังว่าแฟนบอลของเราจะได้เห็นเช่นกัน และให้การสนับสนุนที่เขาต้องการ ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีมากๆ คำถามต่อมานะครับ ซาก้ามีปัญหาบาดเจ็บหรือไม่ อาร์เตต้าตอบว่าเขาสบายดี เขาโดนเตะไปหลายครั้งในวันนี้ แต่เขาก็รับมือกับเรื่องนั้นได้ ไม่แค่ทุกสัปดาห์ แต่ทุกสามวันและบางครั้งในช่วงของการฝึกซ้อมด้วย เพราะด้วยสไตล์การเล่นของเขาและคู่แข่งต้องการหยุดเขา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องการให้ปกป้องเขา คำถามต่อมานะครับ กลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์ อาร์เตต้าตอบว่า ในบางครั้งคุณต้องชนะเกมในนาทีที่ เก้าสิบสี่ หรือ เก้าสิบหก คุณต้องทำประตูจากลูกตั้งเตะ คุณสามารถยิงประตูได้เมื่อเหลือ สิบ คน มันเกี่ยวกับการชนะในบริบทต่างๆ วันนี้มันเป็นบริบทที่ยาก โดยเฉพาะกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจาก ห้า นาทีแรก ทีมได้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพแบบนั้น ผมมีความสุขกับมัน คำถามต่อมานะครับ เรียกความมั่นใจกลับมา มิเกล อาร์เตต้าตอบว่า ผมรู้สึกว่ามันกลับมา พร้อมกับความเชื่อที่มากกว่าเดิม เพราะคุณต้องใส่ผลงานลงไปในผลการแข่งขัน กับเบรนท์ฟอร์ดเราไม่ชนะเพราะการตัดสินที่ผิดพลาด เกมกับแมนซิตี้เราสมควรได้มากกว่านั้นจากผลงานที่เราแสดงออกมา แต่ความเป็นจริงของฟุตบอลตัดสินในกรอบเขตโทษ ยังมีอีกหลายอย่างที่เราต้องปรับปรุงจดจำมันแล้วก็แก้ไขมัน คำถามต่อมานะครับ การ drop มาร์ติเนลลี่ อาร์เตต้าตอบว่ามันไม่ใช่การ drop เขาลงเล่นในทุกเกม เลอันโดร ตอสซาทำผลงานได้ดีและเราต้องการความเปลี่ยนแปลง ผมมีความกังวลในช่วง ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า นาทีสุดท้าย เพราะกับสิ่งที่เราทุ่มเทลงไปเมื่อวันพุธ เราต้องการพลังงาน และผมคิดว่ามาร์ติเนลลี่มอบสิ่งนั้นให้กับเราได้ คำถามต่อมานะครับ อัปเดตความฟิตของปาเต อาร์เตต้าตอบว่าเขายังไม่ได้ลงซ้อมเลย ผมคิดว่าเขาต้องการอีกสักสัปดาห์ คำถามต่อมานะครับ เหตุการณ์ปะทะระหว่างโค้ชอาร์เซนอลและวิลล่าบนอัฒจันทร์ อาร์เตต้าตอบว่าผมยังไม่ได้คุยกับเขา มิเกลโมลิน่าหนึ่งในทีมงานสตาฟของอาร์เตต้า ถูกไล่ออกจากพื้นที่สื่อในวิลล่าพาร์คหลังจากมีการทะเลาะอย่างรุนแรงกับทีมงานของแอสตันวิลล่าในจังหวะที่มาร์ติเนสทำเข้าประตูตัวเองและแอสตันขึ้นนำสามต่อสอง ตอนแรกเป็นการปะทะคารมก่อนจะนำไปสู่การลงไม้ลงมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนอัฒจันทร์ เราจะตรวจสอบและแก้ไขและดำเนินการหากจำเป็นข่าวต่อมานะครับ ฟรองก์เลอเบิฟนะครับ ตำนานกองหลังของเชลซีก็ยอมรับนะครับว่าสุดเสียดายที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็ตัดสินใจขายจอร์จินโญ่นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีให้กับอาร์เซนอลในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ จอร์จินโญ่เหลือสัญญาในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์แค่ช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นครับและนักเตะตัดสินใจไม่ขยายสัญญาใหม่ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้เชลซีเลือกที่จะขายเขาให้กับเดอะกันเนอร์นะครับด้วยค่าตัวแค่ สิบสอง ล้านปอนด์ราว ห้าร้อยสี่ ล้านบาทครับช่วงเส้นตายตลาดพ่อค้าแข้งเมื่อเดือนที่ผ่านมา ดีกว่าที่จะเสียเขาไปนะครับแบบฟรีเอเจนต์นะครับ ล่าสุดนะครับดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีก็เพิ่งจะสวมบทฮีโร่ยิงไกลสุดสวยนะครับในช่วงนาทีสุดท้าย ช่วยให้อาร์เซนอลพลิกสถานการณ์ขึ้นนำแอสตันวิลล่า สามต่อหนึ่ง ครับ ก่อนที่จะมาได้ประตูตอกฝาโลงจากกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ในช่วงทดเจ็บ ส่งผลให้ทีมถลุงสิงห์พังงา สี่ต่อสอง แล้วก็กลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งครับ เลอเบิร์ฟนะครับเผยว่าจอร์จินโญ่ก็เป็นผู้เล่นที่มีความผู้นำสูงนะครับ ซึ่งการขายเขาออกไปก็ทำให้เชลซีในชุดปัจจุบันนะครับไม่มีนักเตะที่มีความเป็นผู้นำเลยครับ ผมมองไม่เห็นใครที่จะมีความเป็นผู้นำเลย พวกเขามีนักเตะที่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็มีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รออยู่ แต่ผมเห็นความเป็นผู้นำในตัวของจอร์จินโญ่กับอาร์เซนอล จอร์จินโญ่ไร้ประโยชน์กับเชลซี แต่มันบ้ามากๆ ที่ต้องพูดว่าเขามีประโยชน์กับอาร์เซนอล เราจำเป็นต้องหานักเตะที่มีความเป็นผู้นำในแดนกลาง หรือเป็นตัวแบกของทีม เพราะตอนนี้เชลซีไม่มีผู้นำเลย อดีตแนวรับของฝรั่งเศสนะครับกล่าวนะครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ แอดยูฟ่าวันโก ถ้าคุณคือคอกีฬานะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน สนใจแอดไลน์ แอดยูฟ่าวันโก หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ